ภัทรพาร์คหมู่บ้านภัทรนิเวศน้ำยังท่วมสูงอยู่นะครับส่วนถนนปทุมธานีบางคูวัดน้ำท่วมเป็นช่วงๆรถเล็กพอวิ่งได้สี่แยกปทุมวิไลและก็สี่แยกสันติสุขรถเล็กก็พอวิ่งได้นะครับเส้นทางปทุมธานีสามโคกรถใหญ่วิ่งได้อย่างเดียวนะครับปทุมธานีลาดหลุมแก้วรถใหญ่หรือว่ารถกระบะยกสูงวิ่งได้รถเล็กติด
ไป
ถนนปทุมธานีรังสิตนะครับรถใหญ่วิ่งได้แค่แฟลตปลาทองนะครับไม่สามารถวิ่งไปรังสิตได้เพราะว่าระดับน้ำสูงมากกว่าเมตร20
ใคร
เซนนะครับชาวบ้านจึงต้องพึ่งพาการโดยสารโดยเรือนะครับระดับน้ำบนถนนพหลโยธินตั้งแต่หน้าโรงกษาปณ์ไปจนถึงต่างระดับบางปะอินน้ำลดลงแล้วก็แห้งโดยเฉพาะทางด่วนรถสามารถสัญจรไปมาได้ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับบางช่วงยังต้องเปิดใช้ช่องทางพิเศษตั้งแต่ทางลงยกระดับทางด่วนโทเวนะครับถึงหน้าโรงกษาปณ์ไปจนถึงหน้าหมู่บ้านไวท์เฮาส์นะครับถนนพหลโยธินขาออกยังไม่สามารถให้รถเล็กวิ่งผ่านไปได้นะครับซึ่งแขวงการทางปทุมธานีกำลังดำเนินการนำหินคลุกมาเสริมถนนเพื่อให้รถเล็กสามารถวิ่งผ่านไปได้นะครับถนน340